ว้ายแรงมากค่ะคุณผู้ชม วิพากษ์วิจารณ์สนั่นส่งท้ายปีโดยเฉพาะใน ทวิตเตอร์ X ในตอนนี้นะคะหลังจากมีเพจดังเพจหนึ่งค่ะได้โพสต์ปริศนาขึ้นมาว่า นักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์วงในเม้าธ์ฉ่ำเขาจัดวันคริสต์มาสกันเพิ่งผ่านมาแค่วันเดียวเอง จัดกันแค่คนที่สนิทกัน10คน ก็ถ่ายก็กินอะไรกันปกติ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาหลับ แล้วผู้ชายกับอดีตเดอะวอยซ์สาวก็ยอกันในห้อง ทั้งๆที่แฟนผู้หญิงเขาก็อยู่ ตูบอกเลยโคตรเลวมึงรอเลย ก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงนะคะคนเนี่ยก็เข้ามาแชร์แห่คอมเมนต์กันกระจายค่ะขณะที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะพิธีกรคนดังแห่งโหนกระแสก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ตกใจด้วยว่าคุณพระอกยายแป้นจะแตกก่อนที่เพจดังดังกล่าวนะคะจะโพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกนะคะเล่าเรื่องเหมือนนิทานเจ้าชายเจ้าหญิงว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 26 ข้ามคืน 27 ที่ปราสาทราชวังแห่งหนึ่งปกติเขาจะปาร์ตี้จะชวนเพื่อนมาคอนโดแต่แมตช์ที่เกิดเรื่องนะคะเจ้าชายเขาหญิงขายถั่วและเพื่อนฝั่งผู้ชายหมดเลยซึ่งแปลกที่เขาเคยเจอหญิงขายถั่วข้างถนนแค่ไม่กี่ครั้งทำไมถึงชวนกันเองส่วนตัวได้ปกติจะชวนหลายๆคนไปเป็นกลุ่มของเจ้าชายแล้วก็เจ้าหญิงแต่ครั้งนี้แปลกๆกลุ่มก็งงๆนะว่าทำไมไม่ชวนพวกเขาเพราะอะไรหรือแต่ก็ฉลองงานวันคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนานตกดึกเจ้าหญิงไปหลับในห้องนอนไม่รู้เรื่องอะไรพอดึกมากๆเจ้าหญิงสะดุ้งตื่นขึ้นมางงๆเดินมาตรงโซนโซฟาห้องรับแขกมาเจอโป๊ะเจ้าชายกำลังจูบนัวกับหญิงขายถั่วข้างถนนคนนั้นยังไม่ถึงขั้นมีอะไรกันถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะเจอตอกสดๆค่ะเจ้าหญิงนะคะก็อึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็งงมากเห็นเจ้าชายนัวจูบกับหญิงขายถั่วข้างถนนอย่างเมามันหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าชายก็ได้บอกเจ้าหญิงว่าได้หมดรักเจ้าหญิงแล้วจริงๆเจ้าหญิงก็ได้แต่ทำใจและก็ตัดสินใจเนี่ยจบความสัมพันธ์กับเจ้าชายในคืนนั้นหลังจากนั้นวันต่อมานะคะทั้งคู่เจ้าชายและก็หญิงขายถั่วข้างถนนก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ชีวิตด้วยกันปกติเจ้าหญิงได้แต่เสียใจและขอให้บาปทั้งหมดขอให้พระเจ้าเล็งเห็นและอวยพรเขาทั้งคู่จบบริบูรณ์ ขณะที่ใน ทวิตเตอร์ X นะคะก็มีการติดแฮชแท็กเบียร์เดอะวอยซ์พุ่งขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน ทวิตเตอร์นะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็มีชาวโซเชียลนะคะพยายามขุดรูปมาเทียบสถานที่คอนโดของทางฝ่ายชายและรูปต้นคริสต์มาสที่นักร้องสาวและก็ผู้หญิงอีกคนนึงได้ถ่ายไว้คล้ายกันมากๆนอกจากนี้นะคะยังมีการเปิดวาร์ปฝ่ายชายพร้อมแฉเดือดที่ว่าเริ่มต้นชีวิตอย่างรวดเร็วสำหรับนายจุดๆเรียนจุดๆมจุดๆได้เข้าสู่สังคมไฮโซดาราตั้งแต่มหาวิทยาลัยและได้ดื่ม rooftop ภัตตาคารจนเป็นกิจวัตรเคยเป็นลูกมือให้เชฟเจ้าดังทำเบื้องหลังงานกำกับมากมาย แถมฝ่ายหญิงที่โดนทำร้ายจิตใจนะคะก็ออกมาโพสต์ข้อความเป็นชุดๆค่ะผ่านทุกช่องทางโซเชียลนะคะทั้งที่บอกว่าเชื่อในเรื่องผลของการกระทำเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรในทุกการกระทำอย่านอกใจกันถ้าไม่มีความสุขก็แค่เลิกกันไป เพราะการที่ถูกหักหลังทั้งที่เราซื่อสัตย์มาตลอดมันเจ็บและจำฝังใจไม่มีวันลืม และดูเหมือนเรื่องนี้ชักจะมีเค้านะคะเพราะว่ามีคนเผยให้เห็นว่าเพื่อนของนักร้องสาวได้ลงสตอรี่ยาวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะและเหมือนจะเป็นการประกาศเลิกคบกับนักร้องคนนี้นะคะเพราะรับไม่ได้นะคะกับเหตุการณ์ความบัดสีบัดเถลิงที่เกิดขึ้นโดยที่เพื่อนได้โพสต์ว่าแม้ว่าการเลิกคบเพื่อนมันยากและรู้สึกเสียใจมากกว่าเลิกกับแฟนก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่สามารถให้ความรักกับคนที่เขาไม่ได้คิดว่าเราเป็นเพื่อนได้อีกต่อไปและอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่ามองโลกธรรมดาอย่างเข้าใจรักโลภโกรธหลงเป็นของธรรมดาเพียงแต่การหักหลังมิตรภาพที่ดีไม่ถือเป็นเรื่องปกติที่ฉันจะยอมรับได้ฉันเห็นเพียงความสะใจของจิตใจที่วิปริตและตรรกะที่วิปลาสอยู่ในการหักหลังนั้นค่ะ โดยความเคลื่อนไหวในตอนนั้นนะคะเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะก็ได้แชร์คำคมมาจากเพจหนึ่งนะคะที่บอกว่าบางครั้งมีคนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีพอมองย้อนไปดูคุณภาพชีวิตของคนที่พูดเลยไม่รู้สึกโกรธเลยพร้อมกับอีโมจิยิ้มอีกหนึ่งอันนะคะโดยไม่ได้ใส่ข้อความใดๆค่ะจนกระทั่งล่าสุดนะคะเบียร์เดอะวอยซ์คนที่ถูกพาดพิงนะคะก็ได้ออกมาพูดแล้วใน Facebook ส่วนตัวโดยระบุข้อความที่ว่าเบียร์ยืนยันได้แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่เป็นข่าวออกไป 100% และในห้องมีกล้องวงจรปิดค่ะและมีโพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะที่ว่ากล้องวงจรที่ว่าคือติดอยู่ที่โซนที่ที่ควรอยู่และก็มีให้เห็นตลอดค่ะว่าทำอะไรบ้างจนกลับบ้านเลยค่ะตามนี้จริงๆแต่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆนะคะและดูจะบานปลายค่ะเมื่อผู้หญิงที่ถูกทำร้ายนะคะที่ใช้ชื่อว่าแอนนี่ได้ออกมาแชร์แชทที่พูดคุยกับเบียร์เดอะวอยซ์ที่ใครได้อ่านนะคะก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหนังคนละม้วนเลยทีเดียวค่ะโดยแชทแรกนะคะทางด้านเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะได้พิมพ์ว่าหนูเอาใจช่วยพี่ๆทั้งคู่ค่ะจากนี้หนูควรอยู่ใกล้ๆแหละดีแล้วอย่างที่พี่แอนบอกพี่ไม่โกรธไม่ได้หรอกก่อนที่แอนนี่นะคะจะบอกว่าถ้าหนูเชื่อในพระเจ้าความรักดีๆมันจะเข้ามาหาหนูแบบถูกต้องเองด้านเบียร์เดอะวอยซ์นะคะก็บอกว่าครับผมแอนนี่ค่ะก็บอกว่าพี่ก็งงตัวเองพี่ไม่โกรธเลยเหมือนที่พระเจ้าให้อภัยพวกเราคนบาปอ่ะด้านเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะก็บอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจมาทำอะไรแบบนั้นตั้งแต่แรกหรอกพี่แอนแต่หนูคิดว่าเขาก็คงเหงาจริงๆด้านแอนนี่นะคะก็บอกว่าน่าจะเหงาแหละเพราะว่าพี่ทำงานไม่มีเวลาให้เลยด้านเบียร์เดอะวอยซ์ก็บอกว่าแต่เขาก็ยังทนุถนอมพี่ได้ดีมากๆเลยแหละด้านแอนนี่ก็บอกว่าก็ใช่พี่เลยบอกเขาว่าพี่รู้แล้วว่าพี่รักเขาคือถ้าเป็นคนอื่นพี่คงโกรธไม่ทนแล้วแต่นี่แบบเรารักและก็เราก็ผิดเลยอยากทำให้มันดีขึ้น ส่วนแชทที่2นะคะก็เรียกได้ว่าเดือดมากๆค่ะแชทที่2นี้นะคะก็เริ่มจากที่เบียร์เดอะวอยซ์ค่ะก็พิมพ์บอกว่าพี่แอนหนูเสียใจแอนนี่นะคะก็บอกว่าพี่กำลังจะพยายามปรับตัวเข้ากันใหม่ช่วยห่างๆกับเขาเพื่อพี่หน่อยนะพร้อมอีโมจิจะร้องไห้นะคะแล้วก็ไหว้ค่ะด้านเบียร์เดอะวอยซ์นะคะก็บอกว่าหนูจะไม่ไปยุ่งเลยด้านแอนนี่ก็บอกว่ากลัวยิ่งคุยแล้วจะยากแล้วก็อีโมจิร้องไห้นะคะเบียร์เดอะวอยซ์ค่ะก็บอกว่าครับผมหนูขอโทษพี่แอนนะแอนนี่ก็บอกว่าพี่ไม่โกรธนะพี่พูดจริงๆเบียร์เดอะวอยซ์ก็บอกว่าหนูไม่เคยรู้สึกเกลียดอะไรเลย แล้วก็มีแชทที่3นะคะที่เบียร์เดอะวอยซ์ก็บอกว่าพี่แอนเป็นไงมั่งทำงานไหวไหมแอนนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปตอนเย็นทีเดียวเบียร์เดอะวอยซ์บอกว่าอาเชค่ะแอนนี่ก็บอกว่าถามหน่อยละจุดๆๆเนี่ยโอเคเหรอที่ไม่คุยไม่งอแงเหรอด้านเบียร์เดอะวอยซ์ก็บอกว่าเขาไม่กล้างอแงหรอกพี่แอนเขาเองก็คงเกรงใจหนูแอนนี่ก็บอกว่าแต่เมื่อคืนคงเมาและเหมือนตอนคุยก็ไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำนะด้านเบียร์เดอะวอยซ์นะคะก็บอกว่าที่ผ่านมาหนูไม่เคยนอนด้วยกันเลยนะพี่มีแต่คุยกันดราม่าชีวิตตามประสา ก็ต้องบอกเลยว่าจากแชทนี้นะคะที่คุณแอนนี่ได้ออกมาแฉก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอรัวๆนะคะและก็มีชาวเน็ตนะคะถามว่าแชทนี้ที่คุยเนี่ยใช่เบียร์เดอะวอยซ์ไหมซึ่งก็มีคนตอบว่าใช่ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องนี้ใครพูดจริงพูดเท็จมากน้อยขนาดไหนนะคะแต่ที่แน่ๆทาง TOP DARA ค่ะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ